เลย
วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำในส่วนการใช้งานฟังก์ชัน ที วี LG Smart TV ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นในส่วนของ Apple HomeKit นะครับ อย่างแรกเข้าไปที่รูปบ้านนะครับผม แล้วก็เลือก แดชบอร์ดของบ้าน จะมี จะมีเมนูด้านล่างซ้ายขึ้นมานะครับว่า AirPlay นะครับผม ก็ให้กดเข้าไปในส่วนฟังก์ชันนี้ เลือกการตั้งค่า AirPlay และ HomeKit นะครับ แล้วก็เลือกมาที่การตั้งค่า HomeKit ในส่วนตัวทีวีจะขึ้น คิว อาร์ Code มาให้สแกนนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปบ้านนะครับผม แอปบ้านของอ่ามือถือระบบ iPhone นะครับ ระบบ iOS นะครับ แตะเข้าไปปุ๊บ จะมีคำว่าเพิ่มอุปกรณ์เสริม ให้เราทำการจับคู่ Wi-Fi ทีวีกับมือถือในวงแลนเดียวกัน หลังจากนั้นกดเพิ่มอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ถ้ากรณีเหมือน Connect ไม่ได้ให้ลองใหม่อีกครั้งนะครับ นี้ให้เลือกเชื่อมต่อก่อนนะครับ แล้วก็เข้าใหม่ อันนี้เชื่อมต่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ามันก็จะขึ้นแจ้งสถานะของทีวีเข้ามา เราสามารถเหมือนตั้งชื่อ ตั้งชื่อทีวีเครื่องนี้ได้ เช่นตั้งเป็นเหมือน อ่าทีวี ในห้องนั่งเล่น ยกตัวอย่างเราตั้งทีวีเครื่องที่หนึ่งของเราว่าเป็นทีวีในห้องนั่งเล่นนะครับ ก็สามารถเลือกโหมด การทำงานได้
ทำอะไรได้บ้าง
ในส่วนนี้สิ่งที่สามารถใช้งานได้เนี่ย ประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถเลือกเปิดหรือปิด ทีวีผ่านแอป HomeKit ในมือถือได้นะครับ วิธีการปิดก็คือกดตรงนี้ไปปุ๊บ ทีวีจะปิด กดอีกครั้งก็จะสามารถสั่งงานให้ทีวีเปิดได้ ประโยชน์ก็คือในส่วนนี้นะครับ หรือว่านอกเหนือจากนี้เราสามารถสั่ง งานผ่าน Siri ได้นะครับ สามารถเช็คสถานะของทีวีใน เครื่องที่เราแอดว่ามันเปิดหรือปิดอยู่ ยกตัวอย่างนะครับ ทีวีในห้องนั่งเล่นเปิดอยู่หรือเปล่า
ขอโทษ ฉันไม่พบรายการหนังในห้องนั่งเล่นในบ้านของฉัน ขอใหม่ในตอนนี้
เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ ทีวีในห้องนั่งเล่นปิดอยู่หรือเปล่า
ขอโทษด้วย ฉันไม่พบรายการหนังในห้องนั่งเล่น
เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปเช็คก่อนครับ เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่เราตั้งชื่อว่าอะไร ในส่วนนี้ตั้งเป็นทีวีในห้องเริ่มต้น ทีวีในห้องเริ่มต้นปิดอยู่หรือเปล่า
โอ เอส ที วี อัปเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ ของคุณเปิดอยู่
ทีวีก็สามารถเช็คได้ว่าทีวีเปิดหรือปิดอยู่ กรณีเราอยู่นอกบ้านเราสามารถสั่งเปิดปิด ตัวทีวีผ่านแอปได้นะครับ ครับ ก็ประโยชน์ในส่วนของทีวีกับ Apple HomeKit ก็จะเหมือนเช็คว่าเปิดหรือปิดอยู่ได้กรณีเราอยู่นอกบ้านนะครับ